สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนายสรายุทธเกณฑ์กุลครับ
ผมนายกิติกรมัตตเดชครับ
ผมนายพานุพงศ์บุญญโยธิน พวกเรามาจากโรงเรียนท่าเรือนิตยานุกูล จะมานำเสนอผลงานเครื่องแยกกระป๋อง by ลูกนิตย์ครับ สำหรับขั้นตอนการผลิตนะครับ ขั้นตอนแรกครับ เราจะใช้ท่อ พี วี ซี สี่ หุน เอามาตัดเป็นความยาว สามสิบห้าเซนติเมตรและ หกสิบเซนติเมตรนะครับนำมาประกอบติดกับท่อ สาม ทางมุม ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วนำท่อขนาด สามจุดห้า นิ้วนะครับ มาตัดออกเป็นครึ่งวงกลมความยาวประมาณ ยี่สิบเซนติเมตร นำไปติดตั้งบนด้านบนของท่อ พี วี ซี นะครับ นำแผ่นเหล็กมาติดข้างหลังท่อ พี วี ซี เสร็จแล้วนำเซอร์โวมอเตอร์ครับมาติดกับแผ่นพลาสติก แล้วนำมาติดกับแผ่นเหล็ก ตัดท่อสี่หุนความยาว ห้าสิบเซนติเมตรนะครับ มาติดทางด้านข้าง แล้วนำท่อขนาด สามจุดห้า นิ้วนะครับ ความยาว ห้าสิบเซนติเมตร มาอยู่ทางด้านล่างของเซอร์โวคอยรับส่งกระป๋องไปยังถังใส่กระป๋องนะครับ นำถังใส่กระป๋องครับมาวางใต้ท่อ เสร็จแล้วนะครับ นำกล่องพลาสติกครับสำหรับใส่บอร์ด มาติดตั้งด้านข้างครับ ข้างในจะเป็น Arduino อาร์ สาม ครับ มาใส่ไว้ แล้วก็ต่อสายเชื่อมต่อกับโน้ตบุ๊กนะครับ เสร็จแล้วนำกล้อง Camera Webcam มาติด ตรงข้ามที่ใส่กระป๋องครับ
แนวคิดในการนำ CiRA-CORE มาประยุกต์ใช้นะครับ โดยเราจะนำ node ยู ไอ แสดงข้อความมาแสดงข้อความขึ้นกระป๋องล่าสุดที่ผ่านกล้องเว็บแคมไปนะครับ และเราจะนำ Deep Train มาเพื่อ train เอ ไอ ให้มีความแม่นยำยิ่งขึ้น โดยการถ่ายภาพหลาย ๆ มุมนะครับ
ต่อไปนะครับจะเป็นแนวคิดกระบวนการวิธีการพัฒนาระบบการคัดแยกกระป๋องครับหนึ่งนะครับ ให้ เอ ไอ ครับจดจำภาพกระป๋องแต่ละชนิดที่ไม่ซ้ำกัน อย่างน้อย ยี่สิบ ภาพขึ้นไปครับสองครับ วางแผนการเคลื่อนที่ของกระป๋องครับ ให้กระป๋องครับเคลื่อนที่ไปยังจุดคัดแยกโดยไม่ติดขัดครับสามครับ ออกแบบมุมกล้องครับ ให้ถ่ายรูปกระป๋องครับได้ชัดเจน เพื่อให้ครับ เพื่อให้โปรแกรม CiRA-CORE ประมวลผลได้อย่างเต็มที่ครับสี่ครับ ออกแบบจุดปล่อยกระป๋องครับ โดยมุม สี่สิบห้า องศา เพื่อควบคุมครับทิศทางการไหลของกระป๋องครับ ได้อย่างไม่สะดุด
วิธีในการออกแบบ flow CiRA-CORE ของเรานะครับ จะเป็นดังนี้ครับ โดยเราจะออกแบบให้เป็นระเบียบ เป็นสัดส่วนเพื่อความเข้าใจง่ายครับ วิธีในการทำงานนะครับ เราจะนำกระป๋องใส่ที่ช่องใส่กระป๋อง เพื่อให้ เอ ไอ ได้ตรวจจับประเภทและแยกกระป๋องครับ อันดับแรกจะเป็นกระป๋องโซดานะครับ ส่วนอันดับที่สองจะเป็นกระป๋องกาแฟนะครับ ผลของการทดลองนะครับ โดยเราได้ทำการเก็บสถิติการแยกกระป๋องทั้งสองประเภทจำนวน ห้าสิบ ครั้ง ผลออกมาคือสามารถแยกกระป๋องได้แม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ